ทำไมน้องหมาตัดเล็บง่ายจัง มาดูเบื้องหลังการตะไบเล็บน้องหมากันนะคะ ที่เราลงไปเหมือนจะง่ายนะคะ แต่มันไม่ง่าย วุ้นเส้นนะคะ เขาจะตัดง่ายเพราะว่าเขาเป็นหมาที่เราเอามาเลี้ยงประมาณ 6 เดือน ส่วนดิสน่ะเป็นหมาที่เรารับมาเลี้ยงตอน 2 ปีค่ะ เขาจะไม่ค่อยฟัง ตอนแรกๆเลยนะคะ เรากับสามีจะช่วยกันจับดิสนะคะ ในการตะไบเล็บ เพราะว่าน้องไม่ยอมเลย เพื่อนๆเวลาตะไบเล็บน้องหมาค่ะ ไม่มีหมาตัวไหนเขายอมหรอกค่ะ เขาไม่อยากจะทำแต่เราเป็นเจ้าของเขาค่ะ เราต้องบังคับเขาค่ะว่าหน้าที่ของคุณคือคุณต้องตะไบเล็บนะ อันนี้น้องใช้เวลาประมาณ 4-5 นาทีในการกว่าที่จะยอมรับการตะไบเล็บ แต่ก่อนหน้านี้อะค่ะ เราใช้เวลาประมาณแต่ละครั้งค่ะ ครึ่งชั่วโมงกว่าน้องเขาจะยอมให้เราตัด เมื่อก่อนเราอยู่บ้านเช่าค่ะ เราจะตัดเล็บน้องหมาอาทิตย์ละ1ครั้งค่ะ การตะไบเล็บน้องหมาคือต้องใช้เวลาและความอดทนมากๆ เราจะใช้วิธีตะไบค่ะ เพราะว่าเราเคยตัดแล้วแล้วเลือดสาดค่ะ การตะไบเล็บน้องหมาเนี่ยมันอาจจะใช้เวลานานค่ะ แต่เลือดมันจะไม่สาด เพราะว่าเราจะค่อยๆตะไบตะไบไปเรื่อยๆค่ะ เพราะว่าการตะไบเล็บน้องหมาค่ะ มันจะทำให้เล็บน้องกลมๆสวยๆค่ะ เราชอบแบบนี้มันเป็นความรู้สึกแบบส่วนตัว หรือว่าฉันคิดไปเองหรือเปล่าฉันก็ไม่รู้ น้องดิดเขาก็ไม่ยอมเปิดใจที่จะตะไบเล็บนะ ก็พยายามดึงมือออก เราก็พยายามอดทนค่ะ ใช้ความอดทนมากๆ ในการที่จะตะไบน้องตอนนี้เขาก็เริ่มยอมรับที่จะตะไบแล้วค่ะ หลังๆมาอยากจะให้เร็วขึ้นค่ะ ใช้วิธีหลอกล่อดิดเขาชอบนวดค่ะ เขาชอบให้เกาพุงเกาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็นวดนวดเขาไปค่ะ เพื่อเบี่ยงเบนความสนใจเขาเวลาเราเลี้ยงน้องหมาค่ะ
เพื่อน
เราจะต้องพยายามตัดเล็บหรือตะไบเล็บเขานะคะ เพราะว่ามันจะมีผลต่อสุขภาพการเดินของเขาค่ะ อันนี้คือเรื่องจริงเด้อจ้ะตะไบเล็บน้องหมานี่ต้องใช้ความอดทนมากๆ